สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าตัวนาฬิกานะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็แกะออกมาจากตัวเคสซิลิโคนก่อนนะครับ ก็จะได้ตัวอย่างนี้นะครับ ให้กดปุ่มขวาล่างนะครับ เพื่อเป็นการเปิดเครื่องนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ ก็กดปุ่ม ขวาบนนะครับ กดขวาบนค้างไว้นะครับ ก็จะมีเมนูให้เลือกนะครับ เลือกก็เลือกทางซ้ายนะครับ เราจะมา add caller กันนะครับ อันอันดับอันแรกนะครับ แล้วก็กดตัวบนค้างนะครับ เลื่อนไปที่ ไอ ดี หนึ่งนะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไอ ดี นะครับ แล้วก็กด ปุ่มนะครับ ถ้าดังตื๊ดแสดงว่าเชื่อมแล้วนะครับ ปุ่มที่สองมานะครับ ปุ่มที่สามมานะครับ ตัวที่สี่มานะครับ อันนี้ ผมแอดไปสี่ตัวนะครับ แล้วกดออกมานะครับ คราวนี้ผมมาตั้งเวลาให้ให้ตัวเลขที่กดเข้ามาหายไปนะครับ ก็ไปที่ remove timing นะครับ กด ขวาบนนะครับ ผมจะตั้งให้สักไปสัก ห้าวิพอนะครับ แล้วก็กดออกนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ก็เป็นการตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ห้าวิตัวเลขจะหายไปนะครับ ลูกค้าลองตั้งค่าดูนะครับ ขอบคุณครับ